มาครับมากลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเมื่อกี้เป็นไงฮะมันไหมฮะ
โอ้โหมันยกร่องจริง
มันมากๆเลยนะฮะบอกเลยครับผู้ชมทางบ้านนี่พิมพ์เข้ามาโอ้โหอย่างมันเลยครับและรุ่นนี้ครับน้าหนุน
ครับผม ครับ
บีซูซุ One Make Race 1.9
บอกเลยครับว่ารุ่นนี้ก็มันไม่แพ้รุ่น 3.0 ที่เราดูก่อนหน้านี้ทีเดียวนั้นนะพี่
ใช่ก็คือรุ่นนี้นะครับเราจะมีการ reverse grid นั่นเองครับคืออันดับ 1 2 3 4 5เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็คืออย่าง grid start ที่1เนี่ยก็คือเข้าอันดับที่5เมื่อวานนะครับ
ครับผม
ซึ่ง grid start อันดับ1ก็คือ อุกฤษมากสามารถก็คือเสียแชมป์ฟ้าเจริญนั่นเองครับส่วนอันดับ
ครับ ครับ
grid start ที่2นะฮะก็เป็นพี่ยาสัญญาพลเยี่ยมนะครับ
ครับผมกิจสตาร์อันดับที่3ปีเป็นของตัวลายหน้าหล่อครับแอนดรูโครนิน
ใช่ใช่ใช่
แต่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักแข่งกันดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปตรงนี้ฮะให้พี่บังพาไปดูดีกว่าไป
ขอบคุณค่ะอ่ะ มาด้านล่างกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์นะคะสำหรับนักแข่งนะคะ วันนี้ที่อยากจะสอบถามว่ามีความพร้อมมากแค่ไหน แต่ก่อนอื่นเลยขอสัมภาษณ์ก่อน ชื่ออะไรคะ พี่แชมป์ วันนี้พี่แชมป์เนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน โอ้โห ไม่ธรรมดา คนเกินร้อยรถก็เกินร้อยใช่ไหมเอ้าวันนี้ขอให้พี่แชมป์ได้แชมป์นะคะ สมชื่อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่านะคะสำหรับทางด้านนี้ อันนี้เป็นเบอร์ของเขาใช่ไหม <laughs> อันนี้คือเบอร์ใช่ไหมมา เลือกเองด้วย <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดา คุณหน้าคุณตามากเลยค่ะกับเฟชชี่ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนๆก็ไหนๆเป็นเฟชชี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ โอ้เพิ่งกลับไปปีแรกไม่น่าเชื่อ วันนี้ความพร้อมกับสนามแรกของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะ วันนี้ขอให้พี่สัญญาได้แชมป์นะคะ วันนี้สู้ๆนะคะ นะคะกับหมายเลข0นะคะกับ พี่สัญญานั่นเองค่ะ มาอีกหนึ่งคันดีกว่านะคะ ทางด้านนี้นี่เลย นี่ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้สปอนเซอร์ของเราถ่ายรูปกับนักแข่งนิดหนึ่งนะคะเราไปคันนู้นก่อนดีไหมอ๋อคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันเลยนะคะ สำหรับหมายเลข39นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่ง ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนเลยนะคะขอบคุณนะคะอ้าวสวัสดีค่ะคุณหน้าคุณตากันเลยแนะนำชื่อ
แอนดรูคนหนึ่งครับ
นะคะวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนจ๊ะ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
โอ้โหบอกเลยแอนดูเขาพร้อมแต่เมื่อวานแล้วอันนี้ความหล่อทะลุหมวกมาเลยนะขอให้ดูได้แชมป์นะขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อไหม หรือว่าส่งต่อไปกันต่อดีกว่านะคะสำหรับทางด้านนี้ขออีกหนึ่งคันคันสุดท้ายละนะคะเพราะว่านักแข่งในเลนนี้คือบอกว่า ดีๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ป้อมครับ
โอ้โหคุณป้อมนะคะจากบุรีรัมย์นะคะอู่อัมพันธ์การช่างวันนี้ความพร้อมแค่ไหนคะ
เต็มที่ครับสุดยอดพร้อมสุดครับ
โอเคพร้อมสุดขอให้ได้แชมป์นะ ขอบคุณค่ะนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราขออนุญาตส่งต่อนะคะให้กับสองหนุ่มทางด้านบนกันดีกว่าค่ะ
<laughs> ขอบคุณน้องแคทครับ
ครับ
น้องแคทเดินเมื่อยไหมครับ <laughs> เดินซะเสียงหอบเลยครับ เป็นไงฮะ นี่แหละครับ 1 2 3 4 5 คันแรกนะครับ ก็เป็นการกลับแบบเขาเรียกว่า grid start นะครับ
ครับผม
นี่ฮะ grid start ที่ 5 นี่ครับ ก็คือได้ที่ 1 เมื่อวานแล้วครับ ก็คือหมายเลข 98 ครับ เจ้าโต๊ะกังครับ วุฒิพัฒน์คงกิติพงษ์ฮะโต๊ะกันกันยางครับนะหนุน
ครับ ครับผมการ
รอนะ
รอนะการ reverse grid นะครับเราจะ
รอ
reverse 5 อันดับแรกนะครับโดยการกลับด้านลงมานะครับเพราะนั้นผู้ที่จบการแข่งขันในอันดับที่
ใช่ฮะ ใช่ อ่ะก็ไล่ไป
5จะไปสตาร์ทที่ 1จบที่ 1จะมาสตาร์ทที่5นี่ครับ89ครับคันนี้
ใช่ครับไล่เรียงกัน น้องซันฮะสรันธรรมาสิริกุลครับทายาทนักแข่งดังครับเฮียบ้วยนั่นเองครับไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลครับนี่
โอ้ คนนี้นี่ก็เรียกว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะ
น้องเขาได้ออกทีวีเขาทำวิจัยออกโทรทัศน์เยอะนะครับผมนี่ไม่ใช่ว่าแข่งรถเก่งลิ้นก็เก่งนะครับหน้าตาดีนะฮะพ่อก็หล่อฮะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
คันต่อไปครับหมายเลข15ครับ grid start อันดับที่7เป็นของปกรณ์ธรรมโชติครับ
เจ้าอ้นเจ้าอ้น
เดี๋ยวเรามาไล่ grid กันเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ไล่ไป
grid start อันดับที่8ครับ33ชาตรีวงน้อยครับ grid start อันดับที่9หมายเลข99ธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดา grid start อันดับที่10 66ชยาพลจันทกิจครับ grid start ลำดับที่11หมายเลข45ธนพลทองเจือ grid start ลำดับที่12หมายเลข38วรวิทย์เจริญสันติสุขครับ grid start ลำดับที่13หมายเลข87วริศอ่อนระยับ
อืม
grid start ลำดับที่14หมายเลข9ครับสมรมาปะเขครับ grid start ลำดับที่15หมายเลข19นิรุตสุจริต
เจ้า ทอม
grid start ลำดับที่16หมายเลข93สรายุทธหานกล้า grid start ลำดับที่17ครับหมายเลข13ภูดิตทุวะชาวสวนและ
เจ้าเดีย
grid start ลำดับที่18หมายเลข48ประพัฒน์เจริญสันติสุขครับ
นะเดี๋ยวส่งใจเชียร์กันมาครับ
ครับผม
สลายุทธหารกล้าเนี่ยครับเขาคือเจ้าเดียครับมาจากสกลนครนะครับ
ครับ
วันๆนี้เขาไม่ทำอะไรรู้ป่ะผมเวลาเขาดู
ฮะ
Facebook เขานะ
ทำอะไรอ่ะ
ผัดกับข้าวโชว์
อ๋อเป็นพ่อครัว
<laughs> ไม่แต่จริงๆอาชีพเขาคือทำเกี่ยวกับพวก ประตูอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหล็กทำสวยนะทำสวยนะสวยเลย
เดี๋ยว ประตูอลูมิเนียมแล้วไปทำกับข้าว
ก็คือเขาทำได้หลายอย่างเป็นนักดนตรีด้วยเป็นนักดนตรีด้วย
อ๋อ ด้วยเหมือนกัน
ใช่ว่างๆก็เล่นกีตาร์เล่นนู่นเล่นนี่เรื่อยอะ โอ้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่น้องนักแข่งที่ เชียร์กันครับใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับความมันยังมีอยู่นะครับกับปิกอัพรุ่นใหญ่ที่ใครไม่ถามมาครับว่า OF11 นะครับยังฮะยังมีครับอีกไม่กี่รุ่นนะอีก2รุ่นเท่านั้นก็จะถึง OF11 นะครับ
จ้า
นั่นหนุนครับผมฝากประกาศหน่อยฮะเขาเก็บกุญแจรถได้ครับแถวแถวพิษของเก่งเซอร์วิสครับเขาเอามาฝากคืนฮะน้องดีมคนสวยเขาหยิบมาให้ครับ
จ้า อ้าว อ่ะกุญแจรถของใคร
นะหนุนดูจากแล้วนี่จะเป็นกุญแจ
ยังไม่บอกดีกว่า
ใครกุญแจรถหายนะครับมาครับมาฮะขึ้นมาได้ครับรับที่น้าหนุนครับ
ครับ มาบอกรูปพรรณสันฐานให้ตรงนะครับบอกรูปพรรณสันฐานตรงก็รับไปเลย
ใช่ครับมีรูฮะมีรูน้าหนุนบอกมีรูก็กุญแจ
นะครับ มีรูมีปุ่มฮะ ผมบอกแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราเก็บไว้ไหนก่อนดีเก็บไว้แถวนี้ก่อน
ไว้ตรงนี้นะน้าหนุนใช่ใช่ใช่
ไว้แถวนี้ก่อนเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเขาเห็นรถตรงนี้อะไรมา
นั่นแหละครับ
นี่โอ้โหทางบ้านมาเลยครับเชียร์โต๊ะกลางการยางคุณชัยวุฒิพัฒน์ครับ
โอ้ โหพิมพ์กันมาเยอะแยะเลยนะครับ 1,000 กว่าคนนะครับขอบคุณที่อยู่ดูเป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็ยาวครับผมแบตหมดไปแล้วฮะต้องดูของน้าหนุนแล้ว
ฮะ ของผมนี่เกือบจะกำลังจะหมดแล้วครับเหมือน
ผมมาหมดไปหลายรอบแล้วนะชาร์จไปชาร์จมาชาร์จมาชาร์จไปหลายรอบแล้วนะคือมันสนุกไงทั้งวันเลย
ฮะ
นะครับนี่ฮะหมายเลข168ครับเสียแชมป์มาฟ้าเจริญอุกิจมากสัมพันธ์ครับ
ใช่ ครับ
นี่คุมเขาเรียกว่าคุมหัวแถวแล้วก็ตามมาด้วยพี่ยาสัญญาพลเยี่ยมครับ
ไป2 by 2ครับ ตรงนี้แหละฮะจะเป็นจุดที่จะแบ่งรถแล้วครับแนวซ้ายและแนวขวาคนที่จะคุมหัวฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของหมายเลข168นะครับ pole position อุกฤษมาสัมพันธ์ในขณะที่คนที่คุมหัวฝั่งขวาก็จะเป็นสัญญาผลเยี่ยมครับ
ครับ แอนดูโคนินนี่เดี๋ยวดูนะปีนี้ไม่ธรรมดานะ บอกเลย
ปีนี้ไม่ธรรมดานะครับเล่นละครแต่ละเรื่องนี่ตัวร้ายทั้งนั้น
เยอะ <laughs> นี่ฮะหมายเลข45นั่นนะครับเห็นอยู่นะฮะ PTT นั่นคือพี่พีทธนพลทองเจือนะครับ
คนนี้พระเอกตลอดกาลครับ
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งนักแข่งที่อายุไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้เลย
รอครับ
รอยังไงก็รออย่างนั้นครับ
แล้วก็ น้องๆครับลูกชายลูกสาวนี่โอ้โหน่ารักทั้งหมดเลยครับครอบครัวน่ารักครับ
ขอบคุณน่ารัก
หากิจกรรมเล่นที่ผมชอบนะผมตาม IG พี่เขานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพามีน้องก็ออกอัลบั้มด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งแข่งรถนะครับโรเตอร์ก็เป็นนักแข่งนะครับ
ใช่ ใช่เป็นครอบครัวหรรษาเราตอนนี้เรารออยู่เลยคืออนาคตผมเชื่อว่าโรเตอร์น่าจะมารถใหญ่มารถใหญ่แน่ครับ
แน่ๆครับ เพราะว่าโรเตอร์นี่แข่งในโกคาร์ทนี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับน้องโรเตอร์นะครับ
ครับผม
นี่ครับ
นี่เราอยู่ในวงการนี้มาจนกระทั่งแบบลูกแข่งแล้วเหรอ
อ่ะอย่าพูดนะ เอามาดูตรงนี้ดีกว่าครับหัวกระบวนเข้าสู่ทางตรงครับ
มา
ไฟแดงดับลงครับในรุ่นนี้ครับ
อ้าว
Isuzu One Max Race 1.9 ครับนันหนุน
จังหวะเดี๋ยวดูครับตอนนี้ใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำแต่มองดูแล้วเป็น168อุกฤษมากสัมพันธ์มาเป็นอันดับที่1แล้วที่ค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆครับ39แอนดรูโคนินไม่ทันครับสัญญาพลเยี่ยมช้อนนอกและจะเอาตำแหน่งที่2จะขึ้นไปถึงที่1หรือเปล่า
อะไรครับเนี่ยมาเป็นก้อนเลยครับ
โอ้โห
ฟ้าเจริญฟ้าเจริญ
เอาอีกแล้วสัญญาช้อนในครับแล้วมันไม่มีทางไปครับลงแล้วมันตันนะ
แอนดู
เอ
เอ้ยเฮ้ยพี่ยาบุญยางชมบุรีครับขึ้นมาครับขึ้นมาตรงนี้ครับยังไงครับเบียดแย่งกันอยู่โอ้โห
้ ย
side by side side by side โอ้โหสัญญาพลเยี่ยมครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง overall ครับ
แล้ว100R ตรงนี้ต้องปล่อยให้เข้าครับอย่าเบียดอย่าแย่งครับอันตรายตรงนี้มันสุดเกียร์4สุดเกียร์5ได้เลยนะครับท่านไล่กันลงมานี่
โอ้โห นั่นแหละครับ ยัดกันมาสุดเลยฮะ โอ้โห นี่ครับสัญญาพลเยี่ยมครับบุญยางชลบุรีโอ้โหดูครับโดดเข้ามาอย่างนี้ครับนี่ครับหมายเลข98ขึ้นมาแล้วครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงษ์เจ้าโต๊ะกลางครับขึ้นมาเป็นอันดับ3 overall
โอ้โหถ้าขึ้นมาแบบนี้สนุกครับแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าแอนดรูโคนินีร่วงมาอยู่อันดับที่5นู่นแล้วเอาอะไรยังไงตรงนี้ที่ 2
เอ้ย นั่นแหละครับฟ้าเจริญโดนอีกแล้วครับก็บอกแล้วครับว่าโต๊ะกลางเมื่อวานก็จบที่หนึ่ง
โอ้
เขา reverse grid ไง
98มาเป็นอันดับที่2 แล้วโต๊ะกัง
มาแล้ว เจอคู่กัดกันครับ71ครับณัฐพงษ์เหลาคมจำป้อมอัมพันธ์ทานสปอร์ตครับ
แต่ที่สำคัญครับด้านหน้าที่อยู่ตรงนั้นนี่ก็นักแข่งระดับแชมป์เก่าเลยทีเดียวครับสำหรับสัญญาผลเยี่ยม
โอ้โหเรียกว่าฝีไม้ลายมือไม่ลาเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเฟชชี่ใช่ไหม
เฟชชี่
<laughs> เฟชชี่
เฟชชี่เบอร์ 0คิดเอาแล้วกันนะว่าไม่รู้จะต้องใส่เบอร์อะไรถึงจะเหมาะ
โอ้โห นั่นแหละเฟชชี่ บอกเลยฮะเฟชชี่มากครับคนนี้ครับมากฝีมือครับนี่ครับหมายเลข71ครับโอ้โหณัฐพงษ์เหลาคมครับ
เก้า โต๊ะกังพยายามจะเข้าไปไล่บี้พิยาครับบุญยังชลบุรีครับขยับเข้าไปได้ทีละนิดทีละหน่อยในขณะที่ต้องระวังด้านหลังครับ71ณัฐพงษ์เหลาคม
นี่ครับหมายเลข89มาแล้วครับทายาทครับหมายเลข49สารันธรรมาศิริกุลครับทายาทนักแข่งชื่อดังครับไพฑูรย์ธรรมาศิริกุลครับโอ้โหเข้ามาจังหวะนี้ครับยังไงครับเอารถอยู่ไห้มโอ้โห้โต๊ะกลางโคตรโหด
เอ ยโอ ย โต๊ะกลางมาเมื่อกี้นี่ โอ้ดีเอารถอยู่นะ
โหผมดูแล้วแหมเมื่อกี้นะถ้าเป็นมือใหม่ๆนะผมว่าไปแล้วครับ
แล้วที่สำคัญครับตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งคนที่กำลังค่อยๆขยับขึ้นมานั่นก็คือ
ธนพลทองเจือพี่พีทนั่นเองครับมาแล้วครับมาอีกกลุ่มหนึ่งครับดูครับไล่เลียงกันมาติดๆกันเลยทีเดียวครับนี่ครับหมายเลข39ครับแอนดูโคนินครับแอนดูโคนินครับแล้วก็ฟ้าเจริญครับแล้วก็ตามมาด้วยอ้นประกรณ์ธรรมโชติครับโอ้โหเอาอ้นเปิดมาครับหมายเลข15เปิดมาอย่างนี้
ณพพลทองเจือ จะไล่ขึ้นมาไหวหรือเปล่าตรงนี้ครับ
33นี่ก็กำนันชาตรีครับพี่น้องชาวกาญจนบุรีครับกำนันชาตรีของเราก็มานะ โอ้โหนี่ครับพี่พีธนพลทองเจือครับนี่ลายใหม่ครับเห็นไหม เขียวเหนียวซับเห็นไหม
ครับ
<laughs> ปีนี้เขียวเยอะจริงๆฮะ
โอ้และอันดับที่1ตอนนี้ครับเป็นสัญญาพลเยี่ยมครับในขณะที่โต๊ะกลางอันดับที่2ครับณัฐพงษ์เหลาคมมาในอันดับที่ 3ฮะ
คอยดูนะเจ้าคำป้อม
ครับ
รอตาอยู่
แต่อิน
ถ้าสองคันเนี่ยนะเขาไปไม่ดีเขาเป๋กันมานะเดี๋ยวคอยดูให้ดีเลย
ตนาหาปลาแต่อยู่จะคว้าพุงปลาไปกินหรือเปล่าตรงนี้
เดี๋ยวดูเชื่อผมมั่นใจแต่คำป้อมนี่ก็ร้ายโอ้โหดูครับดูฮะ
โต๊ะ
นี่ฮะสัญญาฮะ
โอ้โหแล้วดูรายการขับขี่ของโต๊ะกลางนี้ไม่ธรรมดานะ
นี่ฮะโต๊ะกังครับ Data Tech ฮะโอ้โหส่งเข้าประกวดด้วยฮะ
อันดับที่3นี่คำป้อมจากโนนินแดงบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวสนามสุดท้ายนี่ก็ต้องไปเรียกว่าไปแข่งในถิ่นของเขา
นี่เจ้าบาสโปสปีดฮะบาสโปสปีดหมายเลข98ครับบาสโปสปีดนี่ก็ไล่เลียงกดดันพี่พีทมาอยู่นะฮะ
ครับ
พี่พีทแซงได้ไหมน่ะ เหมือนได้ใช่ไหม
ได้ ขยับมาแล้ว
เอาเดี๋ยว
พี่ขยับมาแล้ว
ดูนี่ฮะตำแหน่งตอนนี้ครับ
เหลืออีก7รอบสนามครับผู้นำยังคงเป็นสัญญาพลเยี่ยมครับตามด้วยวุฒิพัฒน์คงกิติพงษ์ณัฐพงษ์เหลาคมอันดับที่3แอนดรูโคนินอันดับที่4และประกรณ์ธรรมโชติอันดับที่5ครับ
แหมฟ้าเจริญตกอันไปครับ
ครับ แอนดรูโคนินเหมือนเครื่องจะเริ่มร้อนเริ่มติดแล้วตอนนี้เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆเวลาต่อรอบดีด้วยนะครับ1นาที 17.000 ครับ
เฮ้ยตอกศูนย์เลยเหรอ
ตอกศูนย์เลยแม่นเป๊ะมาก
โอ้โห ตายแล้ว
โอ้โห
มาครับนี่ครับหมายเลข98ครับเจ้าโตะกังครับโอ้โหดุจริงๆฮะ
สัญญาพลเยี่ยมวันนี้บอกว่าหือขึ้นคอเหมือนกันครับเจอโต๊ะกลางสายโหดนี่39ครับแอนดรูโครนินครับตัวร้ายหน้าหล่อครับ
ใช่ครับจากโตโยคายครับ ก็มีไว้อยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะทุกคนต้องมีเขียวเหนียวซับนะ
ไวท์ออโตโมทีฟจริงๆ
ฝากสำนักมา นะครับขอบคุณ YW2 โคมากครับคุณโน้ต
แล้วก็ที่สำคัญพี่โน้ตเองก็เคยทำการแข่งขันในรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ขับเองเลยได้รู้
ครับ
นี่ฮะน้องซันนะน้องซันกับนี่ฮะน้องซันไปไหนล่ะ
ซันนี่ครับซันประกบอยู่กับธนพลทองเจือแล้วธนพลทองเจือแทงในครับไม่ยอมไม่ยกด้วยไม่ยกด้วยตีกบคู่พับกระจกไปแล้ว
เฮ้ย อ๋อ กำนันชาตรี
เอากำนันชาตรีขออภัย
กำนันชาตรี
โอ้โหแล้วไม่ยอมยกครับแล้วเอา
โอ้โห กำนันพอกำนัน
ส่งแขกครับ
โอ้ยเบาได้เบาพ่อ
โอ้ ยเบาได้เบาพอเอ้ยบักเทงปะก็เป็นคนละทีฮะ
โอ้ ยให้พี่พีทก็ไป โอ้โหพ่อเอ้ยใจหายใจคว่ำ
โอ้โหแล้วไปตบกระจกซ้ายด้วยนะไม่ต้องมองแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้โหดุจริงๆครับพ่อกำนันนะเอาแล้วครับพี่พีทมาแล้วครับขึ้นมาได้แล้วครับนี่ฮะ45ครับพี่พีทครับขยับขึ้นมาครับ
โชคดี โอ้แล้วธนพลทองเจือบอกไม่เป็นไรกระจกซ้ายพับเดี๋ยวดูกระจกขวาอย่างเดียวก็ได้
ไม่ดูด้วย
ไม่ดูด้วย
ไม่ดูด้วยโอ้โหครับพ่อกำนันดุจริงๆครับหมายเลข33ครับ
99 ตามมาอีกหนึ่งคันครับธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาครับ
เจ้าบาส
บาสโปสปีด
บาสโปสปีดบาสโปฟิล์มเอามาดูข้างหน้าดีกว่าครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหกับคำป้อมครับแปนลงไปกับเขาบ้างฮะ
โต๊ะกังบอกว่าผมปล่อยให้พี่สัญญาใจเย็นมานานตอนนี้ได้เวลาโต๊ะกังแผลงฤทธิ์ครับเอาแล้วพยายามตอนนี้ขยับขึ้นมาไล่จี้ติดเหมือนกันสัญญาพลเยี่ยมมองกระจกหลังเห็นแล้ว โต๊ะกังครับ ไล่บี้ไล่ติดแล้วครับสัญญาพลเยี่ยมอันดับที่1ครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์อันดับที่2นี่ครับสัญญาพลเยี่ยมครับสุดทางตรงโค้งซ้ายโต๊ะกลางเองพยายามจะไล่ก็ไปติดเหมือนกันยังเรียกว่าหายใจรดต้นคออยู่ครับ
โอ้โหขอ switcher เป็น2จอหน่อยฮะ switcher ฮะอยากดูกลุ่มนำกลุ่มตามครับแหมในรุ่นไฮไลท์ของเราครับต้องมี2จอฮะสำหรับ
ครับ
One Make Race นะครับ
เดี๋ยวทีมงานจัดให้ครับตรงนี้ขอบคุณครับทีมงานของวิหกโปรดักชั่นด้วยนะครับสำหรับภาพการถ่ายทอดสดตรงนี้
นะครับแหมภาพสวยๆแบบนี้สุดยอดนะ
ครับ
พี่ไก่พี่ไก่ พี่เก่งพี่เก่งไม่ใช่พี่ไก่พี่เก่งพี่เก่งกวิท
โอ้ เมื่อสักครู่นี้บอกเลยนะพี่
อะไรฮะ
เกือบเรียกว่าเกือบได้เหมือนกันนะสำหรับโต๊ะกลางนะแต่ตอนนี้ครับไล่มาติดแล้วระยะห่างเพียงแค่ 0.3 วินาทีเท่านั้นเองครับ
เฮ้ย10 รอบสนามนะ
เวลาต่อรอบตอนนี้โต๊ะกลางเร็วกว่าสัญญาพยาแล้วนี่นะครับกลุ่มด้านหลังโต๊ะกลางอาศัยจังหวะที่สัญญาพยาติดรถช้าหมายเลข89จะเอาให้ได้ครับตรงนี้ยังไม่ถึงครับ
สลันฮะน้องซันบอกว่ารถผมแผ่วๆลงไปครับพี่ผมวิ่งประกอบไปก่อนนะพี่แซงไปเลยครับพี่แซงขึ้นไปเลยฮะ
โอ้ โอ้ยแล้วดูโต๊ะกลางไป
โอ้ยเป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยน้องเอ้ยใจเย็นๆ
โอ
โอ้โห้ใส่ทุกเม็ดเลยฮะ
ย
เอาแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วเห็นไหมหมายเลข71ฮะอัมพันธ์นะอัมพันธ์ครับคำป้อมฮะเห็นไหมฮะ
พอจะเอาแล้วด้านหลังเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ครับ33กำนันชาตรีโอ้ยแล้วจะพาเพื่อนไปทัวร์ด้วยครับ
เฮ้ ย เฮ้ ย โอ้โหเฮ้ยตลอดทางเลยเรา
โอ้ ยดีนะแก้รถทันแล้วด้านหลังครับเอาแล้วครับ
โอ้ย
ดูภาพไฮไลท์ภาพช้าจังหวะตรงนี้ครับกำนันชาตรีครับโค้งซ้ายมาแล้วมาปะกันกับรถหมายเลข9ตรงนี้ครับสะกิดกันไปนิดนึง
แมว
แล้วไม่ยอมครับดันส่งต่อเลยครับ
สมอนมาปาเขครับ
อ๋อคู่นี้เอาแล้วยังไงด้านหลัง
ไซมอนอ้าวนั่นไงเห็นไงบอกแล้วไงเห็นไหมโต๊ะกลางครับเดือดไปหน่อยครับใจร้อนครับตกลงไปครับทำให้แอนดูโคนินครับขยับขึ้นมาครับโอ้โหโต๊ะกลางเดือดจริงๆฮะ
โต๊ะกลางตอนนี้ต้องซอฟตัวเองลงนิดนึงแล้วนะ
เอาแล้วครับ นั่นแหละครับผ่านไป 6รอบ
ครับผม
เหลืออีก4รอบดูครับแอนดูโคนินครับนี่ฮะ มานี่ครับโอ้โหแอนดูโคนินครับดุจริงๆครับ เฮ้ยแอนดูมองเฮ้ยโต๊ะกลาง
เอายังไงกับโต๊ะจะเอาไงกับโต๊ะกลางดีจะปล่อยให้ขึ้นหรือจะบังเอาไว้ดีเอาแล้วดูโต๊ะกลาง
เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยยังไงดีวะ ดูโต๊ะกลางเนี่ย โอ้โหขับดุจริงๆครับหมายเลข98เนี่ยฮะโอ้โห
โต๊ะกลางแก้ลายเป็นออฟโรดเลยนะครับตอนนี้ เคาน์เตอร์พวงมาลัยนี่ซ้ายทีขวาทีเลยครับ
ครับ ก็ดีไม่ดีฮะ
โอ้มันเสียเวลานะ
ใช่ครับมันจะทำให้เสียเวลาครับหมายเลข9ครับ
มันเสียเวลานะ มีขาวดำ
หมายเลข9 ขาวดำครับ
เตือนหมายเลข9ครับสมรมาปะเขครับ
สมรมาประเข เอาครับ คือผู้ชมทางบ้านบางคนเปิดมาดูว่าทำไมอ่ะพี่แก้วมันไม่ดี มันเสียเวลาไงแทนที่ว่าเลี้ยวง่ายๆมันเข้าง่ายๆ แก้อาการมันก็เป๋ไปเป๋มา
ครับ
เอ้าทำไมช้าๆลงครับหมายเลข0สัญญาพลเยี่ยมครับ
สัญญาพลเยี่ยมเหมือนตอนนี้จะ soft ลงหรือเปล่าครับเปิดโหมด support เปิดโหมด comfort หรือเปล่าสำหรับสัญญาพลเยี่ยมเพราะว่าณัฐพงษ์เหลาคมมาติดตูดแล้วครับ
โอ้ โหคนฟอร์ดเลยฮะสบายขนาดนั้นเลยฮะ
เอาสบายๆไง
ตายแล้วสัญญาพลเยี่ยมนี่เขาดูแลโดยคุณหนึ่งนะคุณหนึ่งนะ
ครับ
คุณหนึ่งก็มาดูแลจากราชบุรี
โอ้คำป้อมแห่งโดนดินแดงบุรีรัมย์ตอนนี้พยายามจะไล่ไปติดเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้วุฒิพัฒน์หรือโต๊ะกลางรุ่งไปอยู่ที่4เลยฮะ
เป็นไง เป็นไง อัมพันธ์ทานสปอร์ตฮะนี่ไงเป็นไงผมบอกแล้วไง
ครับ
ตาอยู่นี่แหละคนนี้แหละ บอกแล้วเนี่ยแหละเดี๋ยวคอยดูให้ดี
<laughs>
ดูฮะพลังโยเล
มาอีกแล้ว
พลังโยเลครับยืมจากเก่งเซอร์วิสมาใช้ฮะ
มาอีกแล้วเหรอพลังโยเรเนี่ยครับ
โอ้ นี่ครับแอนดูโคนินครับแอนดูโคนินครับจากโตโยไทยครับโอ้โหดูครับใจถึงพึ่งได้ด้วยครับดู โอ้โหแอนดูโอ้โหดูโต๊ะกลางมันนี่ครับโต๊ะกลางมันโอ้โหมันเอาไปด้วยเลยฮะแอนดูบอกไปหันซ้ายเอกมาดิเอามาตามมาดิโอ้โหโยกไหลเลยฮะ เขาเล่นอะไรกันฮะ
ผมเห็นโต๊ะกลางขับผมนึกถึงใครรู้ไหม
ใครครับ
ผมนึกถึงหนุ่มเม้ง
ใช่เขาหนึ่งศิษย์หนึ่งอาจารย์เลยอะ
ว่าแล้ว
เหมือนเลยเหมือนเม้งจริงเหมือนเม้งจริง
โหลีลาการขับขี่นี่ดุดันเหมือนกันเลยครับแต่ว่าคือไม่มีพลาดนะ
ใช่ใช่ ครับ
เอาอยู่ตลอดครับ
ใช่ครับใช่ครับหนุ่มเม้งก็เหมือนเลยจริงๆผมว่าเหมือนจริงๆนะ
แล้วดูตรงนี้ครับสัญญาพลเยี่ยมบอกโอ้โหฉันจะหนีใครดีแล้วตรงนี้ครับอันดับที่3มาแล้วแอนดูโคนินโดนหรือเปล่าตรงนี้100 R ใครลึกกว่าคนนั้นได้เปรียบโอ้แอนดูต้องยอมครับ
ยอมให้และเมื่อกี้นะผมบอกแล้วครับว่าหมายเลข71แซงขึ้นมาแล้วครับผมบอกเลยครับอันดับเปลี่ยนแล้วครับ
ความบันเทิง
สัญญาพลเยี่ยมตกไปอันดับ2จนได้ครับนี่เป็นไงเชื่อผมไหม
โนนดินแดงครับ
เป็นไง รอบสุดท้ายด้วยครับเอ้ย2รอบสุดท้ายด้วยครับอีก2รอบครับเดี๋ยวดูครับเป็นไงฮะโนนดินแดงเป็นไงฮะผมพูดแล้วฮะอัมพันธ์ทานสปอร์ตครับคำป้อมฮะขึ้นมาเป็นอันดับ1จนได้ฮะ นั่นหนุนเป็นไงโอ้โห
โอ้โหครับป๊อปแล้วนั่นโอ้
เอ้ย
ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเต็มตูดเลยครับ โอ
โอ้โห้
ย
ปกรณ์ธรรมโชติครับ
โอ้โหแล้วจังหวะตรงนั้นหลบไม่ทันจริงๆครับหอมเต็มตูดเลยครับ
โอ้โห ไม่ได้เบรกเลยล่ะครับ โอ้โห
โอ้โหเต็มเต็มฮะเมื่อสักครู่นี้ภาพที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นี่
ผมกับน้าหนุนนี่ช็อกอ้าปากค้างเลยครับโอ้โหนี่ครับหมายเลข45เอา
โอ้โห
last lap แล้วครับอะไรครับเนี่ยวันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยสนามแรกมันเดือดกันอย่างนี้
อ้าวแล้วดูจังหวะตรงนี้ครับ
โอ้
45ครับธนพลทองเจือครับเจอกับ 168
เอ้ย ฝาเจริญครับเสียแชมป์ครับโอ้โห เหนื่อยฮะเหนื่อยฮะคนภาคเหนื่อย นี่ฮะ45เอาสี่เอามาดูตรงนี้ครับเอายังไงฮะคู่นี้ยังไงฮะ3-4เหรอเอาฮะโอ้โห แอนดูโคนินครับ
แอนดูโคนินี่หลังจากร่วงมาเป็นตำแหน่งที่ 4 ก็พยายามจะไล่บทไล่บี้เหมือนกันแล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วย
ผมเห็นเขานั่งคุยนะพี่น้องกันน่าดูเลยนะแข่ง
แต่พอแข่งนี่
โอ้โหดูพอแข่งนี่เหมือนไม่รู้จักกันเลยอ่ะโอ้โห
โคตรเดือดอ่ะ
โอ้เนี่ยฮะหมายเลข71ครับผู้นำ
สัญญาพลเยี่ยมมีอย่างหนึ่งที่เขาชอบทำคือเขาชอบเล่นโค้งสุดท้ายครับถ้าทันนะ
ดาวดิยกแบบล้อล็อกครับเบรกลึกไปนิดนึงฮะ เอาคำป้อมก็เป๋ไปเหมือนกันฮะเอาเป๋กันใหญ่เลยฮะ
เอา อย่าง โอ้ย
ยังไงฮะสงสัยจุดนั้นมีอะไรหรือเปล่าครับมันออกเป๋ๆกันหมดเลยฮะ
และที่สำคัญ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีปัญหาอะไรครับอันดับที่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยฮะอันดับหนึ่งอันนี้3-4ฮะอ่ะรายงานโอ้โหเสียงแคลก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 กันเลยทีเดียวครับโอ้โห
โอ้ท่านผู้ชมแล้วเรียบร้อยเอ้า
เอาพี่พีท
พี่พีทครับ
ยังไงครับรถเป็นยังไงครับ โอ้โห
เครื่องไม่ไหวครับ
แกมาดีๆอยู่เลยนะครับโอ้โห
over limit
ขึ้นมาดีเลยนะขึ้นมาดีเลยนะฮะ
แบบไม่มีปัญหาอะไรครับตรงนี้ครับ
เอารายงานผลกันหน่อยฮะอันดับหนึ่งครับ
อันดับที่1ครับเป็นของณัฐพงษ์เหลาคมอันดับที่2สัญญาพลเยี่ยมอันดับที่3เป็นของโต๊ะกลางครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับอันดับที่4เป็นของแอนดรูโคนินและอันดับที่5เป็นของอุกฤษมากสัมพันธ์ครับ
เฮ้ยเหนื่อยไหม
โอ้ยพี่ป๊อปเป็นไงมั่งเลสนี้
ผมมาต้องถามคุณคุณมาพากย์กับผมครั้งแรกเป็นไงบ้าง <laughs> เหนื่อยไหม
เคยพากรถแล้วหายใจไม่ทั่วท้องก็ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
สุดยอดเลยฮะโอ้โห
โอ้โหแบบแต่ละโค้งนี่ยกไม่ได้เลยนะ
เนี่ยดูไฮไลท์เลยดูดินี่ดูจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นนะ
จังหวะนี้เหมือนกับซันแผ่วแล้วปกรณ์ธรรมโชติมาเต็มๆแล้วเข้าเต็มตูดเลยครับ
โอ้ยเต็มท้ายเลยดีกว่าฮะฝาห้อยเลยฮะ โอ้โหถึงเครื่องเล้ยฮะ
โอ ยเรียงงานนี้เรียกว่าถึงครบเครื่องครบรถถึงเครื่องกันเลยทีเดียวครับ
คือจริงๆจังหวะน้องซันก็หลบให้แล้วล่ะครับแล้วมันมาแบบจังหวะพอดีนะฮะ นี่ฮะผู้ชนะครับหมายเลข71ครับณัฐพงษ์เหลาคมครับ
ครับ
คำป้อมฮะอำพันธ์ทานสปอร์ตครับอำนาจดีเซลครับส่งเข้าประกวดครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย
ครับผม
โอ้โหเดือดจริงๆครับนี่ฮะ
สรุปผลการแข่งขันกันอีกครั้งครับอันดับที่1ณัฐพงษ์เหลาคมอันดับที่2สัญญาพลเยี่ยมอันดับที่3วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์อันดับที่4แอนดรูโคนินและอันดับที่5เป็นอุกฤษมากสัมพันธ์ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราพักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่งก่อนไปชมภาพไฮไลท์การแข่งขันในรุ่นที่ผ่านมาและไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในรุ่นต่อไปกันครับ